อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับต้อนรับเข้าสู่พิกัดกีฬาอยู่กับผมกจรชัยเวชรัตน์ครับไปดูกันที่ข่าวแรกครับความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทยตอนนี้ครับสตาฟศึกทางเราเมื่อวานนี้ฝึกซ้อมลงที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเป็นมือแรกแล้วครับแล้วก็ซิโก้ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยได้เตรียมข้อมูลแล้วก็ศึกษาคู่แข่งมาเป็นอย่างดีพร้อมจะมีการวางแท็กติกให้กับนักเตะแข่งขันในวันที่ สามถึงห้า มิถุนายนนี้สำหรับฟุตบอลคิงส์คัพนะครับแน่นอนครับความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึกคิงส์คัพครั้งนี้จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ สี่สิบสี่ แล้วจะลงทำการแข่งขันในวันที่ สามถึงห้า มิถุนายนนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับนัดแรกวันที่สามเนี่ยทีมชาติไทยครับจะลงเตะเป็นคู่ที่สองในเวลา ยี่สิบนาฬิกาพบกับทีมชาติซีเรียส่วนคู่แรกนะครับก็เตะกันใน สิบเจ็ดนาฬิกาครับ ยู เอ อี เจอกับจอร์แดนผู้ชนะจะเข้าไปชิงชนะเลิศในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้ส่วนทีมที่แพ้ก็จะไปชิงอันดับสามนะครับตอนนี้ล่าสุดครับซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยได้นำลูกทีมฝึกซ้อมไปวันแรกเมื่อวันที่ผ่านมาด้วยซิโก้เปิดเผยนะครับบอกว่าการซ้อมวันนี้เนี่ยเน้นที่จะ pressing เน้นเกมเร็วและทุกคนก็ทำได้อย่างน่าพอใจเลยด้วยสภาพนักเตะตอนนี้ครับหลังจากพักร่างกายไปหนึ่งวันตอนนี้ทุกคนสมบูรณ์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่มีใครได้รับบาดเจ็บทั้งนั้นนะฮะดังนั้นทีมชาติไทยพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสภาพจิตใจและร่างกายที่จะลุยคิงส์คัพในครั้งนี้โดยตอนนี้ได้ข้อมูลของซีเรียจอร์แดนและ ยู เอ อี มาเป็นที่เรียบร้อยและเตรียมเปิดเทปให้กับทุกคนได้ศึกษาแท็กติกครับและก็รวมไปถึงวิธีการเล่นระบบการเล่นเพื่อเตรียมการรับมือกับทีมต่างๆขณะเดียวกันก็มีรายงานนะครับว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมส่งคุณวิทยา เลาหกุลหรือว่าโค้ชเฮงครับอุปนายกฝ่ายพัฒนาเทคนิคไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลกิรินคัพที่ประเทศญี่ปุ่นในระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด มิถุนายนนี้เพื่อไปศึกษาดูฟอร์มญี่ปุ่นนะครับคู่แข่งของประเทศไทยในศึกบอลโลกครับ